สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องเศรษฐกิจฮาลาล จากข้อมูลบทความแล้วก็งานวิจัยที่เราไปรวบรวมมานะคะ พบว่าหลายคนอาจจะนึกถึงแค่เรื่องอาหาร แต่จริงๆ แล้วแบบว่ามันเป็นระบบที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับคำว่าฮาลาลเนี่ยในภาษาอาหรับมันแปลว่าอนุมัตินะครับ หรือสิ่งที่ศาสนาอิสลามอนุญาต ซึ่งมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในจานอาหารอย่างเดียว แต่มันขยายไปครอบคลุมเกือบทุกอย่างในการใช้ชีวิตเลย ตั้งแต่การเงินการลงทุนท่องเที่ยว แฟชั่น เครื่องสำอาง ยา หรือแม้แต่สื่อต่างๆ ครับ
โห กว้างมากเลยนะคะ แล้วประเด็นสำคัญที่ข้อมูลชี้ให้เห็นคือ เศรษฐกิจฮาลาลนี้กำลังโตเร็วมากทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่ในประเทศมุสลิมนะคะ แต่ผู้บริโภคกลุ่มอื่นก็สนใจมากขึ้น อาจจะเพราะว่าคนเริ่มใส่ใจเรื่องคุณภาพ จริยธรรม ความยั่งยืนอะไรแบบนี้มากขึ้นด้วย เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะกล่องเรื่องนี้กัน ว่าองค์ประกอบหลักๆ มันมีอะไรบ้าง โตได้ยังไงสำคัญยังไง แล้วก็แน่นอนค่ะ ความท้าทายมีอะไรบ้าง
ครับ เป้าหมายเราก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลที่เรามี มาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆ อันนี้ครับ
งั้นเราเริ่มจากส่วนที่คนน่าจะคุ้นเคยที่สุดก่อนเลยนะคะ คืออาหารและเครื่องดื่มฮาลาล หลักๆ เลยก็ต้องสอดคล้องกับหลักโภชนาการอิสลามอย่างที่รู้กันดี ไม่มีหมู ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็สัตว์ต้องเชือดอย่างถูกวิธีตามหลักศาสนา ต้องมีการกล่าวนามพระเจ้าหรือบิสมิลลาห์ตอนเชือดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็จุดนี้นะครับมีความน่าสนใจซ้อนอยู่คือ กระบวนการที่ดูเคร่งครัดตามหลักศาสนานี่แหละครับ จริง ๆ แล้วมันมีผลต่อคุณภาพเนื้อด้วยซ้ำมีงานศึกษาบางชิ้นนะครับเขาบอกว่าการเชือดแบบฮาลาลเนี่ยที่ทำให้เลือดออกได้เยอะที่สุด อาจจะส่งผลดีต่อความสะอาดและก็รสชาติด้วยซ้ำไป ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้ผู้บริโภคกลุ่มอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้เป็นมุสลิม เริ่มมองว่าเออ เครื่องหมายฮาลาลเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของคุณภาพ ความใส่ใจนะ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกลายเป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพไปในตัวเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่ข้อมูลบอกว่าตลาดอาหารฮาลาลทั่วโลกนี่ใหญ่มาก แล้วก็ยังโตเรื่อยๆเลย เปิดโอกาสทางธุรกิจเยอะมาก ไม่ใช่แค่สำหรับผู้ประกอบการมุสลิม แต่ธุรกิจทั่วไปหรือแม้แต่ผู้บริโภคทั่วไปที่มองหาอาหารที่มั่นใจเรื่องคุณภาพ ก็สนใจเหมือนกัน
ถูกต้องครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเนื้อสดๆ อย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงอาหารแปรรูป ขนม เครื่องดื่ม คือต้องเช็คหมดเลยว่าไม่มีอะไรที่ขัดหลักฮาลาลปนเปื้อน กระบวนการตรวจสอบรับรองนี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลย
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องอาหาร ทีนี้ขยับมาดูอีกเสาหลักที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็อาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยคือการเงินอิสลาม อันนี้เป็นเรื่องที่ตอนที่หาข้อมูลนี่ทึ่งมากค่ะ คือมันเป็นระบบการเงินที่พยายามจะไม่มีดอกเบี้ยเลยหรอคะ
ใช่ครับ
เอกลักษณ์เด่นที่สุดเลยคือการทำตามหลักชะรีอะห์หรือกฎหมายอิสลาม ข้อห้ามสำคัญคือเรื่องรีบา ที่เรามักจะแปลว่าดอกเบี้ย แต่จริงๆ หลักการมันลึกกว่านั้นคือ ห้ามการสร้างเงินจากเงิน โดยไม่มีความเสี่ยง หรือแบบเอาเปรียบอีกฝ่าย ระบบการเงินอิสลามก็เลยจะเน้นไปที่ การแบ่งปันผลกำไรขาดทุน profit and loss sharing แล้วก็ธุรกรรมส่วนใหญ่ต้องอิงกับสินทรัพย์ที่มีอยู่จริง จับต้องได้ไม่ใช่เก็งกำไรลอยๆ ครับ
พอจะยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ ในข้อมูลก็มีพูดถึงหลายอย่าง เช่น ซุกุก ตะกาฟูอะไรพวกนี้ค่ะ
ได้เลยครับ อย่างซูกุกเนี่ย คนมักเรียกว่าพันธบัตรอิสลาม แต่จริง ๆ มันไม่ใช่ตราสารหนี้แบบนั้นซะทีเดียว คือคนถือซูกุกเนี่ยจะมีส่วนในความเป็นเจ้าของสินทรัพย์ แล้วก็ได้ผลตอบแทนจากรายได้ที่สินทรัพย์นั้นๆทำได้ ไม่ใช่ดอกเบี้ยตายตัว ส่วนตะกาฟูก็คือระบบประกันอิสลาม คล้ายๆสหกรณ์ประกันภัยครับ คือสมาชิกช่วยกันลงขันเข้ากองทุน พอใครเดือดร้อนก็เอาเงินกองกลางไปช่วยกัน เน้นช่วยเหลือกันไม่ใช่หากำไรสูงสุดเหมือนประกันทั่วไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วมุราบะฮะล่ะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
มุราบาหะ อันนี้เป็นสัญญาซื้อขายที่ใช้บ่อยมากในแบงก์อิสลามครับ สมมุติลูกค้าอยากซื้อบ้าน แต่ไม่มีเงินก้อน แบงก์อิสลามจะไม่ได้ให้เงินกู้แล้วคิดดอกเบี้ยนะ แต่แบงก์จะซื้อบ้านหลังนั้นมาก่อน แล้วขายต่อให้ลูกค้าในราคาที่บวกกำไรที่ตกลงกันไว้แล้ว แล้วลูกค้าก็ผ่อนเป็นงวดๆ ซึ่งราคาขายสุดท้ายเนี่ยมันจะแน่นอนตั้งแต่ต้น ไม่เหมือนดอกเบี้ยลอยตัวแบบนั้นนะครับ เป็นตัวอย่างการทำธุรกรรมโดยอิงกับการซื้อขายจริง ๆ
โห ฟังดูเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในมุมของจริยธรรมทางการเงิน ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ข้อมูลบอกว่าสถาบันการเงินอิสลามนี้โตเร็วมากทั่วโลกเลย
ใช่ครับ แล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่พยายามเลี่ยงดอกเบี้ยตามหลักศาสนาอย่างเดียว แต่มันเป็นความพยายามสร้างระบบการเงินที่ ผู้สนับสนุนเขาเชื่อว่ามันมั่นคงกว่า ยั่งยืนกว่า เป็นธรรมมากว่า เพราะมันผูกภาคการเงินเท่ากับเศรษฐกิจจริง ๆ คือการลงทุนในสินทรัพย์ การผลิต การค้าขาย ลดความเสี่ยงจากการเก็งกำไรในตลาดเงินที่ผันผวนมากๆอะครับ
เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ ทีนี้นอกเหนือเรื่องกินเรื่องเงินแล้ว เศรษฐกิจฮาลาลยังไปถึงเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยอย่างการท่องเที่ยวฮาลาลหรือบางทีก็เรียกว่าการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับมุสลิม อันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ แนวคิดหลักๆ เลยก็คือ การออกแบบประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของนักท่องเที่ยวมุสลิมอะครับ เพื่อให้เขาเดินทางพักผ่อนได้สบายใจ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะขัดกับหลักศาสนา
ความต้องการเฉพาะที่ว่านี้มันมีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
หลักๆก็เช่น ต้องมีร้านอาหารฮาลาลที่ได้รับการรับรอง มีห้องละหมาด หรือพื้นที่สะอาดสะอาดเงียบๆให้ละหมาดได้ตามเวลา บางโรงแรมอาจจะมีบริการบอกเวลาละหมาด มีสัญลักษณ์บอกทิศกิบลัดในห้องพักอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมสันทนาการ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะกับครอบครัว เช่นสระว่ายน้ำแยกชายหญิง หรือมีเวลาเฉพาะของผู้หญิง หรือไม่มีแอลกอฮอล์บริการในบางโซน
ฟังดูใส่ใจรายละเอียดมาก ๆ เลยนะคะ ประเทศในแถบอาเซียนเราอย่างมาเลอินโด หรือแม้แต่ไทยเราเอง ก็ดูจะให้ความสำคัญกับตลาดนี้มากขึ้นเรื่อย ๆ เลย
ใช่ครับ เพราะเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็มีกำลังซื้อสูงด้วย การเติบโตของการท่องเที่ยวฮาลาลนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ว่าความต้องการของผู้บริโภคที่มาจากความเชื่อเนี่ยสามารถสร้างตลาดใหม่ๆ ที่มีศักยภาพขึ้นมาได้ และยังกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมในอุตสาหกรรมบริการ เพื่อตอบโจทย์ที่หลากหลายขึ้น ไม่ใช่แค่สร้างของใหม่ๆ แต่รวมถึงการอบรมคนให้เข้าใจวัฒนธรรมเขาด้วยครับ
พอพูดถึงชีวิตประจำวันมันก็ไม่ได้มีแค่กินเที่ยวเงินนะคะ ยังมีอีกกลุ่มสินค้าที่ข้อมูลบอกว่ากำลังมาแรงคือ เครื่องสำอางและเวชภัณฑ์ฮาลาล อันนี้ตอนแรกก็แปลกใจนิดหน่อยค่ะ ไม่คิดว่าหลักฮาลาลจะลงลึกไปถึงเรื่องพวกนี้ด้วย
จริงๆ แล้วมันสอดคล้องกันนะครับ เพราะหลักฮาลาลเนี่ยมันครอบคลุมทุกอย่างที่เข้าสู่ร่างกายหรือสัมผัสร่างกาย เพราะฉะนั้นเครื่องสำอาง ครีม สบู่ ยาสีฟัน หรือแม้กระทั่งยา ก็ต้องมั่นใจว่าไม่มีส่วนผสมที่ฮารอมหรือต้องห้ามอะครับ
ส่วนผสมต้องห้ามในที่นี้นอกจากแอลกอฮอล์กับหมูแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็อาจจะรวมถึงส่วนผสมจากสัตว์อื่น ๆ ที่ไม่ได้เชื่อตามหลักอิสลาม หรือส่วนผสมที่อาจจะปนเปื้อนสิ่งสกปรกตามความเชื่อ หรือนาจิสในกระบวนการผลิต นอกจากนี้บางทียังรวมไปถึงการพิจารณาเรื่องจริยธรรมด้วย เช่น ไม่ทดลองกับสัตว์ ซึ่งจุดนี้มันก็ไปตรงกับเทรนด์ผู้บริโภคยุคใหม่พอดีเลยครับ เรื่อง cruelty free
นั่นสิคะทำให้การขอการรับรองมาตรฐานฮาลาลสำหรับสินค้ากลุ่มความงาม สุขภาพกลายเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ เลย เพื่อให้ผู้บริโภคมุสลิมมั่นใจว่าใช้ได้ในชีวิตประจำวันสบายใจได้
ถูกต้องครับ แล้วมันก็แสดงให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า เออ หลักการฮาลาลมันไม่ได้แยกส่วนอยู่แค่ในพิธีกรรมนะ แต่มันเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน การดูแลตัวเองจริง
มาถึงอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือเรื่องแฟชั่นที่เรียกว่า modest fashion หรือแฟชั่นฮาลาล อันนี้คือการแต่งตัวที่เน้นความสุภาพปกปิดร่างกาย แต่ก็ยังดูดีมีสไตล์ได้
ๆ ใช่ครับ Modest Fashion เป็นคำที่กว้างนะครับ หมายถึงสไตล์ที่เน้นความสุภาพไม่เปิดเผยมากนัก ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจจากหลักศาสนาอิสลาม แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเทรนด์แฟชั่นโลกไปแล้วนะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มสตรีมุสลิม
จริงด้วยค่ะ เห็นข่าวบ่อยๆ ว่ามีแบรนด์ดัง ๆ หรือดีไซเนอร์ดัง ๆ หันมาออกแบบคอลเลกชันแนวนี้เยอะขึ้น ทั้งพวกชุดคลุมยาว อบายา ผ้าคลุมผมฮีจาบ ดีไซน์สวยๆ หรือเสื้อผ้าอื่น ๆ ที่แบบแขนยาวคอไม่ลึกมาก
ปรากฏการณ์นี้น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนความต้องการของผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ ที่มองหาเสื้อผ้าที่มันสอดคล้องกับคุณค่าทางวัฒนธรรม ศาสนาของเขา
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังต้องการความเป็นแฟชั่น ทันสมัย แสดงตัวตนได้ แฟชั่นกลุ่มนี้กำลังท้าทายภาพจำเดิมๆนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นจุดตัดที่น่าสนใจ ระหว่างศรัทธา วัฒนธรรม แฟชั่นโลก ถือเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมและเศรษฐกิจที่สำคัญเลยทีเดียวครับ
จากที่ไล่เลียงมาทั้งหมด ทั้งอาหาร การเงิน ท่องเที่ยว เครื่องสำอาง ยา แฟชั่น เห็นชัดเลยค่ะว่าเศรษฐกิจฮาลาลนี่มันแผ่ไปกว้างจริง ๆ ข้อมูลที่เรามีประเมินมูลค่าตลาดนี้ไว้สูงมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาคาดการณ์กันว่ามูลค่ารวมๆเนี่ยอาจจะสูงกว่า 2.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ แล้วก็ยังมีแนวโน้มโตขึ้นเรื่อยๆด้วย ปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญๆก็มีหลายอย่างประกอบกันครับ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยชัดเจนคือประชากรมุสลิมทั่วโลกเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นกลุ่มผู้บริโภคหลักโดยตรง 2 คือการตื่นตัวของผู้บริโภคทั่วไป เรื่องจริยธรรม ความโปร่งใส ความยั่งยืนทำให้สินค้าฮาลาลที่เน้นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็ได้รับความสนใจมากขึ้นด้วย แล้วก็ 3 คือการรับรู้ว่าสินค้าบริการฮาลาลหลาย ๆ อย่างเนี่ยมีคุณภาพสูงมาตรฐานเข้มงวด ซึ่งก็ดึงดูดคนที่ไม่ใช่มุสลิมด้วยครับ
จุดนี้ล่ะค่ะที่คิดว่าน่าสนใจมาก ๆ คือการที่แนวคิดฮาลาลมันสามารถแบบว่าก้าวข้ามกำแพงศาสนา ไปเป็นการยอมรับเรื่องคุณภาพ ความน่าเชื่อถือได้ในวงกว้าง
ถูกต้องครับ แล้วนอกเหนือจากเรื่องธุรกิจแล้วนะครับ เศรษฐกิจฮาลาลยังมีส่วนส่งเสริมคุณค่าทางสังคมอื่น ๆ ด้วย เช่น ในระบบการเงินอิสลามมีหลักการซากาตคือการบริจาคทานภาคบังคับสำหรับมุสลิมที่มีทรัพย์สินถึงเกณฑ์ โดยเอาเงินส่วนหนึ่งไปช่วยคนยากไร้ หรือกิจการสาธารณะอื่น ๆ เป็นการเชื่อมโยงกิจกรรมทางเศรษฐกิจเข้ากับการดูแลสังคมอย่างเป็นรูปธรรมเลยครับ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แต่ว่าในการเติบโตที่เร็วแล้วก็ขยายไปกว้างขนาดนี้ ก็น่าจะมีความท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความท้าทายสำคัญอย่างหนึ่งที่พูดถึงกันบ่อยๆ ในข้อมูลคือ เรื่องมาตรฐานและการรับรองฮาลาลคือมันยังไม่มีความเป็นสากลหนึ่งเดียวกันทั่วโลกครับ แต่ละประเทศ หรือแม้แต่แต่ละองค์กรในประเทศเดียวกัน ก็อาจจะมีมาตรฐาน รายละเอียด หรือกระบวนการตรวจสอบที่ต่างกันไป ซึ่งมันก็สร้างความสับสน แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการค้าเหมือนกันครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ ผู้ประกอบการที่อยากส่งออกไปหลาย ๆ ประเทศ อาจจะต้องขอการรับรองหลายที่เลย ซึ่งก็เป็นต้นทุน ความยุ่งยาก
ใช่ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความท้าทายเรื่องการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ให้กับผู้บริโภคทั้งที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม เกี่ยวกับความหมายความสำคัญของฮาลาล รวมถึงการขยายตลาดไปในพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นมุสลิม ซึ่งต้องใช้กลยุทธ์การสื่อสารที่เหมาะสม อาจจะต้องเน้นจุดขายด้านคุณภาพ จริยธรรม ความปลอดภัย แทนที่จะเน้นแต่เรื่องศาสนาอย่างเดียว
ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ เรื่องความสมดุลระหว่างการพยายามสร้างมาตรฐานกลางระดับสากล กับการยอมรับความหลากหลายในการตีความในบริบทของแต่ละท้องถิ่น
เป็นประเด็นที่ยังคงมีการถกเถียงหาทางออกกันอยู่ครับว่า จะทำยังไงให้มีมาตรฐานที่น่าเชื่อถือ ระดับสากลได้
โดยที่ไม่ไปทำลายความหลากหลายทางวัฒนธรรมหรือแนวปฏิบัติในท้องถิ่นเขา
เอาละค่ะ เราคุยกันมาพอสมควรแล้ว สรุปแล้วทั้งหมดนี้ ถ้าจะให้ตกผลึกเป็นแก่นสำคัญ มันหมายความว่ายังไงคะสำหรับเศรษฐกิจฮาลาล
ผมคิดว่าแก่นสำคัญคือ เศรษฐกิจฮาลาลเป็นตัวอย่างที่ทรงพลังนะครับ ของการหลอมรวมหลักการทางศาสนา ความเชื่อเข้ากับมิติทางเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิตได้อย่างน่าสนใจ มันไม่ใช่แค่ระบบเศรษฐกิจทางเลือก แต่เป็นระบบนิเวศที่พยายามขับเคลื่อนด้วยคุณค่าบางอย่างที่ชัดเจน เช่น ความถูกต้องตามหลักศาสนา ความโปร่งใส ความเป็นธรรม จริยธรรม และก็ความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อม
และการเติบโตอย่างต่อเนื่องของมันก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพที่สำคัญ
ใช่ครับ ศักยภาพที่เป็นวาระทางเศรษฐกิจที่สำคัญระดับโลก ซึ่งมีความหมายที่กว้างกว่าแค่เรื่องศาสนานะครับ มันกำลังถูกมองและยอมรับมากขึ้นในฐานะเศรษฐกิจแห่งคุณภาพและความยั่งยืน ที่มีหลักการบางอย่างที่น่าสนใจ และอาจจะเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าเหล่านี้ ไม่ว่าจะมีพื้นฐานความเชื่อแบบไหนก็ตาม
ฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดต่อไปอีกนะคะ จากที่เราได้เจาะลึกเรื่องราวของเศรษฐกิจฮาลาลที่มีหลักการเน้นเรื่องจริยธรรม ความโปร่งใส การเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจจริง ๆ ความรับผิดชอบต่อสังคม มันทำให้เกิดคำถามชวนคิดขึ้นมาว่า ระบบเศรษฐกิจกระแสหลักที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทั่วโลกทุกวันนี้ จะสามารถเรียนรู้หรือนำแง่มุมดีๆ เหล่านี้ไปปรับใช้ได้อย่างไรบ้าง โดยอาจจะไม่จำเป็นต้องมองผ่านแว่นของศาสนาใดศาสนาหนึ่งโดยเฉพาะ เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดกันต่อได้นะคะ
เป็นคำถามที่ท้าทายและน่าสนใจมากครับ
และนี่คือทั้งหมดของการเจาะลึกเรื่องราวเศรษฐกิจฮาลาลจากข้อมูลที่เรานำมาสังเคราะห์กันในวันนี้นะคะ หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็จุดประกายความคิดให้กับผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ